ที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้าง มื้อนี้ทางวัดเนาะค่ะวัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ ให้ว่าเพิ่นไปซื้อเหล็กเรียบร้อย
ครับผม ครับ
ค่ะโครงเหล็กโครงหยังนะคะเพิ่นสิเริ่มเริ่มงานมื้อนี้นะคะค่ะให้ว่าเฮ็ดงานทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดบุญเนาะค่ะ สถานที่ที่แม่ครูได้วางเงินซื้อที่ก็ ก็ได้แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เบิกป่าเบิกหยังเรียบร้อยนะคะแล้วก็บัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดศาลาหอฉันเนาะค่ะ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็ไปสั่งแล้วเรียบร้อยโครงเหล็กโครงหยังเพิ่นก็สิลงมือมื้อนี้ค่ะ
ครับ
บ่ได้จ้างสร้างมาซั่นเพิ่นว่าเฮ็ดเอาอ้ยู่ประหยัด
โอ พระอาจารย์เพิ่นลงมือเองบ่ครับ
พระอาจารย์แล้วก็พร้อมกับทีมของของเพิ่นล่ะพระแม่ชีเนาะค่ะ
ครับผมโอ้ แม่ชี
เฮ็ดร่วมกันหมดซุผู้ซุคนเนาะค่ะเฮ็ดด้วยใจเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะคะได้เฮ็ดบุญร่วมกัน ค่ะก็มีสายบุญค่ะบ่ได้ขาดสายเนาะค่ะที่ร่วมบุญมานำกันกับแม่ครูค่ะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนค่ะที่กำลังติดตาม
ครับผม
ขออวยพรให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสมกับเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือคุณชาติ สุดท้ายนะคะแปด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 
ครับผม ครับผม
แปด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 อืมฉายาของเพิ่นเนาะค่ะไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ครับผมฉายาครับผมครับผม ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนายชาติสุดท้ายแปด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 ค่ะขอน้อมจิตน้อมใจร่วมบุญสร้างแดนนรกสวรรค์และซื้อที่ดินกับผู้ชีพขาวปู่ตาและแม่ครู จำนวนหนึ่งแสนบาทค่ะสาธุค่ะ
ครับ สาธุสาธุ สาธุ
แล้วก็มีตีบให้แม่ครูสองพันนะคะให้ยิ้มหนึ่งพันอันนี้ของยิ้มเนาะค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ยิ้มหนึ่งพันบาทเพราะว่าผ่านมาทางช่องยิ้มแตงโมห้าร้อยนาคน้อยห้าร้อยเอกกับวันห้าร้อย น้องหญิงขาเฮียนน้องไอค่ะแต่คนละห้าร้อยนะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเอกกับวัน แตงโมกับน้องไออ่าแตงโมกับน้องไอ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ขาเหียนกับขาสันโอ้ขาเหียนกับ ขาเหียนกับกับนางน้อยนะคะแล้วก็มีนางหญิงค่ะ
สองสองเด้งเด้เหียนกับสาย
ค่ะสาธุค่ะของแม่ครูสองพันบาทนะคะ ค่ะขอให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อค่ะเด้อทำบุญมาตลอดอ่าสะสมสร้างบุญไปเพิ่นเบิก
เอาไหม
เพิ่นเบิกได้ตลอด
โอ้เอาไปลอยให้หนูเนี่ยพอดี
ค่ะเพิ่นเบิกอ่าเอาไปลอยหลายอยู่ เพิ่นเบิกได้เรื่อยๆนะคะ
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดบุญบ่ขาดสายเงินก็ไหลนองทองก็สิไหลมาคือแม่ครู
รับรู้เลย
เฮ็ดแม่ครูค่ะได้มาเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เฮาเฮ็ดไป เฮ็ดบุญไปก็ถือว่า เห็นผลเนาะค่ะ เห็นผลอยู่แม่ครูเฮ็ดไปก็เฮ็ดเทิงเพื่อ
ค่ะ
FC นั่นล่ะค่ะเทิงไปร้องไปรำไปรำถวายนะคะ เป็นตัวแทนเมื่อคืนก็
หนึ่งสองสามสี่
ไปจำศีลค่ะ มามื้อเช้านี่บ่ได้นอนจักเม็ดค่ะก็เงียบแด่บึดหนึ่งค่ะแขกก็มารอเนาะค่ะ อ่าผู้ใดสิมาก็แจ้งมาก่อนเด้อค่ะเด้อหาแม่ครูได้ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าก็สิได้รอกันโดนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันที่เก้าเพิ่นก็จองตั๋วไว้แล้วค่ะเพิ่นก็ว่าสิมาค่ะเพิ่นมาเพิ่นว่าสิแม่ครูแจ้งไว้เด้อเด้อหามาย้านบ่พ้อนะย้านว่าไปทำบุญอยู่หม้องหั้นหม้องนี้เนาะค่ะ
จองตั๋วไว้แล้ว
อันนี้นายเฉลิมชัยธรรมรัตน์นะคะพร้อมครอบครัวถวายปู่ตาหกพันบาทแม่ครูสี่ร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อย
อืม โอ้
แตงโม
ยิ้มหลายนะเจ้า
แตงโมหนึ่งร้อยขาเฮียหนึ่งร้อยเอกวันน้องไอซ์ณชาขายาวคนละหนึ่งร้อยนะคะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะอันนี้นาคน้อยสองร้อยยิ้มก็สองร้อย
เอาขายาวก็ได้ <laughs>
อันนี้ยิ้มสองอันนี้นาคน้อยสองเนาะค่ะซุ่มนั่นก็ผู้ละร้อยนะคะเดี๋ยวหาเงินใบร้อยก็มัน
ขอบพระคุณครับ
เอาเอาใบร้อยมาเนาะอืมเนี่ย
อยู่ข้างล่างสุด
มันจะสิครบกันนะ แตงโมน้องไอซ์คนละหนึ่งร้อยอันนี้ขายาวฝากให้ขายาวหน่อยค่ะเอาน้องยาว
ขอบคุณค่ะ
น้องยาว
อันนี้อันนี้น้องเฮียน
ขอบคุณ
จ้า
เอกกับวัน
เอาค่ะ
ค่ะแล้วก็นัชชาเนาะค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือ นางศิริลักษณ์อิน อินอินยังไปยังยิมอินธรรมาบ่
เอาอินทมาเลยยังไงครับ
เออ
บ๊ายบาย
อินธรรมาพร้อมครอบครัวถวายปู่สองพันแม่ครูห้าร้อยยิ้มสองร้อยค่ะ ยิ้มสองร้อย ยิ้มสองร้อย
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็แตงโมหนึ่งร้อย
ขายาว
น้องไอหนึ่งร้อย
ค่ะ
อ่าน้องเฮียนหนึ่งร้อยโอ้ว่าเป็นตาญาน้องเฮียนนะ
ลงจีบเขาได้
น้องเฮียน
น้องเฮียน โอ้เป็น
เฮียนพยาน เฮียนตะขัง
เป็นตะคังแท้น้องเฮียนเอ้ย
เขียนตามผู้เขียนมา หนึ่งสองสาม
เพิ่นเขียนมาแม่ครูก็อ่านตามแล้วก็น้องเฮียนเด้อ
สี่ ห้า
เฮียนเฮียน
สองสามสี่ห้า
นางจันดีศรี นวลจำปานะคะถวายปู่สองพันบาทยิ้มสองร้อยค่ะแม่ครูสองร้อยขาเฮียนหนึ่งร้อย
จ้า
อันนี้ยิ้มสองนะคะ
ไม่อ้วนบ่
ไม่อีกร้อยนึงเออ เอารวมใส่กันก็ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นี่น้องยิ้มนะคะ อันนี้ก็เทนางชาลินีนะคะมะลาพันธ์ถวายปู่ตาห้าพันบาทพร้อมพวงมาลัยเก้าพวงพร้อมเนื้อจุพร้อมว่าซั่น
ครับผมโอ้พวง
เออยิ้มเฮ็ดให้แล้วบ่แม่แม่นติมื้อเช้า
ครับพวงอะไรอันเนื้อยังย่างอยู่ครับอันของไอ้ขอนแก่นครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังยิ้มจะไม่ให้นะครับ
อืม ค่ะโอ้เออมันเออมันมันมันหลายเจ้าเนาะค่ะเฮ็ดเป็นคิวเนาะค่ะ
มันหลายเจ้าครับอันนี้พวงมาลัยครับ
แม่ครูห้าร้อยค่ะยิ้มสามร้อยแตงโมสองร้อยขาเหียนสองร้อยนาคน้อยสองร้อยว่านเอกสองร้อยไอการยาวโอ้มีหัดการยาว
นี่นะครับอันนี้พวงมาลัยครับ
ค่ะอันนี้เรื่องพวงมาลัยเพิ่นนะอันนี้จะเอาขึ้นให้เดี๋ยวอย่าลืมเรื่องของพวงมาลัย
ครับยังงาม ครับผม ครับ เหลือแต่เนื้อจุครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินหน่อยกันผู้ใดมีเงินหน่อยมาแลกกัน พันแล้วอืมแลกไปแลกมานี่ละหมุนอยู่นี่ <laughs> ค่ะ ยิ้มสามร้อยนะคะอันยิ้มสาม
ขอบคุณครับ
อันนี้แตงโมไอ้นะคะคนละสอง
ใส่ผ้าใหม่ อย่างนี้บอกใส่ใส่ผ้า
ค่ะ
อาการยาว
จ้าใช่ค่ะ
การยาวก็มีเด้
หนูการยาวสองร้อยค่ะ
อ ตามรายชื่อเพิ่นเขียนมาเลยครับเด้อ
อืมตามรายชื่อเพิ่น
หนึ่งสองสอง
แบบนี้ก็มี
สามหก
ขาเหียนนางน้อย
เก้าสิบสอง
เป็นสี่ร้อยทอนหกอะนะอย่าเบื่ออย่าเบื่อเอกกับวันเบียก
สิบสอง หก
หลาย
บ่เบื่อบ่ได้ขาเหียนกะไปเฝ้ามัดคืนเนี่ย
หากระตา จะตามาลดราคาเหียง สองมือสองขึ้น
เอกกับวัน
สิบสอง
วัน
คนละสองทอนหกค่ะคนละสองทอนหกร้อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทอนหกร้อยค่ะ อันนี้นางสุพินทองดาดาดนะคะ ถวายปู่หกร้อยแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยค่ะอันนี้ของยิ้มนะคะ
ขอบคุณครับ
ยิ้มสองร้อย อันนี้ก็ของ นางวันดีพลพลแสนนะคะถวายปู่ตาห้าพันบาทค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
จ้าเรียนก่อน
ค่ะอันนี้เงินทอนเนาะ อันนี้นางลำพึงโพสีเนานะคะ
ครับโพสีเน่าครับ
ถวายปู่ห้าร้อยแม่ครูห้าร้อยยิ้มสองร้อยนะคะ อันนี้ของยิ้ม
ครับ
ค่ะ
สาธุสาธุครับ
อันนี้นางบุภากมลถวายปู่สองพันบาทแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยค่ะ
สาธุสาธุครับ
ยิ้มสองร้อย เลขจาน
หนึ่งสองสาม
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะแตงโมพารวยค่ะ คุณวราพรศรีสุข
หนึ่ง
นะคะถวายต้นมะขามปูพันหานะคะ
หือ
คารวะปูหนึ่งร้อย
ต้นมะขามที่บ่ได้เฮ็ดให้เรา
เออว่าเป็นหยังเฮาเฮาใช้จานก็ได้
แปด
ให้แม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยนากน้อยสองร้อยค่ะอันนี้ ของนางน้อยสอง
สองร้อยก็บ่ได้เฮ็ดคือกันเฮ็ดใส่จานเราหลาย
ของแตงโมสองหาแตงโม
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ แล้วก็คุณธีรนันท์ การาจักรนะคะ การาจักร ถวายปัจจุปัจจัยสร้างหอชั้นเขาเนาะค่ะหนึ่งพันบาทนะคะให้แม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยค่ะแตงโมสองร้อย เอาแตงโม แล้วก็ให้ทีมงานคนละร้อยนะคะก็สิมียิ้มไอนาชาขาเหียนการยาวนางน้อยเจวันเอกเนาะค่ะคนละ
ย้าย
ร้อย
ย้ายย้ายโอ้โอเคเนาะ
อ่าบัดนี้ของยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้ของน้องไอหนึ่งร้อย
เอายิ้มมาแลกคืนแล้วเหรอนั่นด้วย
การยาวหนึ่งร้อย
ใส่
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ไอแดกอยู่นี่แหละ
นาคน้อยกับเฮียน
ของแดกกับของเด้อ ของแดกกับของ
เอกกับวันนะคะ
เอาจานมา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ
ไอ้ จาน
ค่ะเพิ่นร่วมบุญบ่มาบ่ขาดสายนะคะ
มาเบิ่ง
อันนี้ของนายวีรยุทธ์ดาวงศาพร้อมครอบครัวนะคะรวมทำบุญกับปู่กับแม่ครูนะคะถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยน้องไอซ์หนึ่งร้อยค่ะ เป็นสามร้อย น้องไอซ์หนึ่งร้อยแตงโมสองค่ะ ค่ะเพราะว่า หลายผู้หลายคนหมู่บ้านก็หยุดเนาะค่ะรายชื่อก็เลยบ่ได้อ่านมันก็เลยค้างหลายนะคะ
ครับ ครับ
เขียนบ่ทันแล้วก็มีค่ะเพิ่นรวมมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ค่ะนางสุพัฒน์นะคะกองปัญญาถวายปู่พันห้าร้อยให้แม่ครูห้าร้อย ให้ยิ้มสี่ร้อยแตงโมสองร้อยนาคน้อยสองร้อยขาเฮียนสองร้อยนะคะ ก็มีขาเฮียนแล้วก็มีนาคน้อยคนละสองนะคะ แล้วก็ มีแตงโมสองอ่ะแตงโม แล้วก็มียิ้มนะคะยิ้ม สี่ร้อย ค่ะ แขกมาอีกแล้วบ่
ขอบพระคุณครับ
ของยิ้มสี่ร้อย
อือฮึ
ค่ะ
มีอาชีพ
ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะนางสุกายอภัยราชนะคะถวายปูหนึ่งพันบาทแม่ครูสามร้อยแตงโมสองร้อยค่ะ
ซอยจัดจานออกใหม่ซอยเออ
อ่าอันนี้ของแตงโมค่ะ อันนี้ค่ะ ผ่านมาทางเอกนะคะ นางจันดีดารักษ์นะคะถวายปูหาพันบาทที่แม่ครูหนึ่งพันเอกวันยิ้มแตงโมน้องไอนัทชาขาเฮียนคนละสองร้อยนะคะ คนละสองร้อย ไอ กับแตงโมคนละสอง
แตงโมแตงโม
จ้า
คนละสอง
อ๋อจ้าหนึ่งจ้า
แล้วก็ยิ้มสอง
ดอกไม้
ขอบคุณครับ
โอ้ ไม่เห็น
อืมอีกกับวันคนละสอง
หนึ่งสาม
อ่า
อ่า
ได้เป็น
อืม
แน่ท่านว่า
ขาเฮียนเลยหนักหน่อยบ่มีเลยนะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
บ่มีหนักหน่อยก็บ่มีขากามยาว
สี่ห้า
บ่ทันได้ ค่ะแม่ครูก็เบิ่งตามรายชื่อนะคะ
เก้าสิบตามได้ชื่อนะครับ
ค่ะดูตามรายชื่อ อดีตนางจีดาภาวิชาราชนายรักลุนทานะคะพร้อมครอบครัวนะคะร่วมซื้อแหวนให้ปู่สามหมื่นบาทนะคะสา
สาธุ
สาธุสาธุ
ธุค่ะ แล้วก็แม่ครูหนึ่งพันเสียเอกหนึ่งพันวันหนึ่งพันค่ะอันนี้เป็นสองพันเนาะวันกับเอกเนาะ
หนึ่งสอง
อ่าขอบคุณค่ะ
พร้อมนาคน้อยสามร้อยขาเฮียนสามร้อย แล้วก็มีแตงโมแล้วก็มียิ้มคนละสามเนาะค่ะเอาเฮียนท่อนอีเฮียน
วันวันซีเด้อเนาะ
ท่อนท่อนสี่บาทคนละสองแล้วก็แตงโมกับยิ้มคนละสาม คนละสามเอาเยี่ยมทอนบัดนี้
อะไรครับ
เป็นหกร้อยทอนสี่
คนละสามบ่ครับประมาณแตงโม
ค่ะคนละสามกับแตงโมค่ะ
ตอนสี่ร้อยหนึ่งสอง
ค่ะ
สาม
นางกีดาภาวิชาราชนะคะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นร่วมซื้อแหวนให้ปู่
สี่ นะครับ แตงโม
สามหมื่นบาทเนาะค่ะ อันนี้บ่ทันอ่านมันบ่
ค่ะหนูตำรวจอยู่
คืออันนี้นสทองวันมงคลมะไฟพร้อมครอบครัวนะคะรวมสร้างหอชั้นเขากับปู่ตากับแม่ครู สองพัน บาทให้แม่ครูสามร้อยให้วันสองร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็นางวัฒนาจิตตชัยร่วมซื้อแหวนถวายปู่ ร่วมบุญกับปู่ด้วยค่ะ สองหมื่น บาทนะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
เพิ่นได้สุขได้หมานเนาะค่ะ ได้ไป
<laughs> นั่นเลยใช่
เพิ่นก็ปู่ได้ซื้อแหวนให้ปู่แล้วเด้บ่า
ครับผม
อันนี้ใส่แต่จานเงินบ่ใส่ <laughs> กำไรซื้อ ค่ะทีมงานก็ทำงานหนักค่ะทีมงานนางมัชฌิมานะคะครูสัตย์สายนะคะร่วมบุญกับปู่
อืม
สามพันสามร้อยสามสิบบาทนะคะให้แม่ครูสองร้อยวันหนึ่งร้อยเอกหนึ่งร้อยยิ้มนาคน้อยขาเหียนแตงโมนัชชาน้องไก่คนละร้อยนะคะ อ่าเป็นเป็นคนละร้อย
ครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็เอา เครื่องคูบ
ขาเหีย
เอาแลกเงินมาหาเงินหน่อยมา มีหรือเปล่า เออ
สามพัน หนึ่ง
อืมเอามาเรียกเงินหน่อยแล้วก็เอาไล่ซื้อขึ้นให้เพิ่นเอา
สาม
จะสันบ่พอค่ะอืม อันนี้ขาเหียนขนาดน้อย
โอ้ ทำงานหนักเลย
ค่ะอันนี้วันกับเอกเนาะ วันกับเอกคนละหนึ่งร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนัชชาพร้อมเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวอะไรคือเป็นให้ปู วันนี้ปูวินเนี่ย
อืม
<laughs> อย่าว่าแต่ปูวินตอนนี้วินแล้ว
บ่ว่าแต่ปูลูกหลานละแฮงวินค่ะปูเราบ่วินเด้อ
ว่ายิ้มจะยิ้มจะจมเด้อ
เป็นมาหน่อยมา อืม ค่ะนางสุวรรณคำพาบุตรเนาะค่ะถวายปู่ตา
จานมาไป
สองพันห้าร้อย บาทแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยค่ะเอาของยิ้ม
ขอบคุณครับ
ของยิ้มสองร้อยค่ะ ค่ะอันนี้ก็ อันนี้บ่ประสงค์ออกนามนะคะมาทางนี้
ครับผมบอกสมมติ
ถวาย หนึ่งพัน บาทแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้หน้าเพิ่นเพิ่นไก่แล้วครับขีดแดงๆโอ้ย
ค่ะโอ้ นาง นางลำพีคงขาเอียงคงเอียงนะ
กุ้งยังครับกุ้ง
คงหยังอ้อบาดนี่คง
ผู้ใดเขียนนี่
ก็
จะตามชวนเชียนมานะครับ
<laughs> คงวารีบ่
คอร์ดบ่ค่ะ
คง
เขียนแล้วคอร์ดบ่คอร์ดวีบ่
คงคงคาวีนะคะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะระยะนี้ละ
น้ำสกุล
ประ
ระยะระยะ
ประมาณนั้นล่ะค่ะ
ระยะนี้
ครับผม
เพิ่นเขียนมายิ้มก็เขียนมาคือเพิ่นเขียนว่าซั่นว่า
ตามเพิ่นเขียนเลยครับเด้อ
ระยะนี้
อันนี้นางมวยโมครัตน์นะคะถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนะคะ
ประมาณนั้น ครับ
ยิ้มสองร้อย
ครับ
ค่ะอันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ขาเหียน เนาะค่ะ แล้วก็มีขาเหียนหนึ่งร้อย น้องไอแตงโมคนละร้อย
แตงโม
โม การยาวนางการยาว
น้องโม่น้องโม่
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วก็วันเอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะของเบิ่งรายชื่อนำ ค่ะ เพราะว่าคนเยอะนะคะแขกกระทาเต็มอยู่ข้างล่างเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เที่ยงสิบ่ายสิแล้ว
ครับ
นาง กันนิพาคำมีนะคะถวายปู่สองพันบาทแม่ครูสี่ร้อยยิ้มสองร้อยแตงโมสองร้อยน้องไอสองร้อยนะคะสี่ห้าหกทอนมาสี่ไปยิ้ม
ครับผมตอน
ค่ะ
เออแตงโมกับคนละจังหวัดกัน
อ่าคนละสอง
ละสอง
ทอนมาสี่ค่ะ อันนี้เขาไปอีกหมดไปบัดหมดไปไล่ซื้อ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆก็ได้ดอกให้ปู่แกะนำก็ได้หันบ่ทัน
ครับเอา ท่านครับท่าน
อันนี้
อ่าน
ท่าน
อ่านแล้วเนาะค่ะ
อันนี้ท่านสาม
อันนี้ก็
พันบาท
มื้อนี้ปลาหำมาเนาะมื้อนี้ปลาหำนั่งขายอยู่แต่พี่ต้นค่ะ
ครับ ได้ครับ
อันนี้นางจีระ จีระรันเนาะค่ะ
มาแรงนะมาแรงมาแรง
นินทวัฒน์เนาะค่ะนางรุ่งระดาเดชหามาศค่ะไหว้ปู่หกร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยเนาะค่ะ สองร้อยนะคะหายิ้ม
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ทยอยเรื่อยๆเนาะค่ะไล่ซื้อทยอยให้เรื่อยๆ เพราะว่ามันหลายคนเนาะค่ะ นี่แม่ครูก็
สอง
รวบรวมปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี รวมมานะคะ
ครับ
หลายวัดค่ะแม่ครูก็สิได้ไป
จีกน้ำประทันครับจีกน้ำประทัน
ใจเย็นเด้อค่ะสำหรับที่บ่ทันได้อ่านไลน์อ่านหยังเพราะว่ามันมันก็เขียนบ่ทันเนาะค่ะรายชื่อก็ทางทีมงานเราก็เขียนให้อยู่ค่ะเพราะว่ามันหลายคนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคได้หมาน
ครับผม
เพิ่นก็อยากร่วมบุญนำเนาะค่ะ นางวงเดือนแซ่อึ้งเนาะค่ะถวายปู่หนึ่งพันห้าร้อยบาทแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยค่ะ สาธุเด้อค่ะเด้อให้เจริญเจริญสู่ผู้สู่คนทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ
ผมก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะ อันนี้แรกอันแรกพันหนึ่ง อืม นั่นล่ะไปเรื่อยๆเพราะว่าแขกก็ รอเต็มข้างล่างอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ ปู่ก็ต้องทำงานหนักคือเก่าล่ะ <laughs> รอจักหน่อยเนาะค่ะ สำหรับแหวนซื้อให้ปู่ได้วงหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ร่วมบุญมาค่ะก็
ครับ
ก็เลยไปซื้อให้ปู่ ค่ะ ไปเรียกก็ได้พอดีมือนะคะ เป็นแหวนของผู้ชาย <laughs> พอดีพอดีเลยวงบักใหญ่ อ่า นี่ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
จ้ะอีกอย่างหนึ่งครูค่ะ
ค่ะ เออเหลืออีกอยู่บ่
เหลือหลายอยู่ครับ
คุณออนนิชา
ค่ะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันมีรายชื่อเดี๋ยวใจเย็นค่ะ อันนี้ของคุณออนนิชาคำนกคุ้มถวายปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะคะหนึ่งหมื่นหกพันบาทพร้อมพวงมาลัยเก้าพวง
เอ๊ะ
ค่ะ แล้วก็รวมทำหอฉันเนาะค่ะค่ะ แม่ครูห้าร้อยทีมงานคนละสามร้อยนะคะ ค่ะมีขาเหียนนะคะนาคน้อยการยาวคนละสามเนาะค่ะเป็นเก้าสามคนเป็นเก้าร้อยเอาตอนมาร้อยนี่ก็จะไปแบ่งกัน <laughs> แล้วก็นัชชายิ้มแตงโมน้องไอซ์นะคะ
แยกแยก
อันนี้ก็เก่าคือกันเนาะเอาอันแตงโมทอนมาร้อยหนึ่งค่ะทั้งน้องไอซ์ทั้ง
อืม
เออทอนร้อยร้อยหนึ่งกันอืม
อิหยังก็มาแต่ไส
จ้ะ
แล้วก็เอกกับปันนะคะคนละสาม
อ่าอันนี้ต่างหาก
พี่เกีย
อ่า
รายชื่อที่ว่าอยู่ในจานอ่านแล้วเอาร่วมกันเลย
เออมันหลาย
มันค่อยยามเวลาถวายปู่
รวมแล้วอันละสามใบสี่ใบ
เออ เออ เขาร่วมอยู่
เออ
เดี๋ยว
อืม
อืมค่ะอ่านรายชื่อให้แล้วเรารวบรวมไปนำก็ได้ค่ะนางทิตารีนะคะ
พี่อะไรคนละสามใบ
สาขคารนะคะ อันนี้เพิ่นถวายปู่นะคะถวายปู่ตาห้าร้อยแม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยค่ะน้องยิ้ม
ขอบคุณครับ
นี่นางดาราหีมังนะคะถวายปู่ห้าร้อยแม่ครูสามร้อยค่ะยิ้มแตงโมนาคน้อยไอซ์ขาเฮียนหนึ่งร้อยค่ะ คนละหนึ่งร้อยค่ะมียิ้มมีแตงโมมีน้องไอนะคะ คนละร้อยอ่านี่ก็ได้อ่ะจัดการเพราะว่าคันเราบ่รวมมันมันก็บ่ได้มันหลายนะคะ
ครับ
มันก็ต้องทำเวลาจักหน่อย
ไม่ดีเลย
นางวันนิภาอุทัยถวายปู่เนาะค่ะสอง
ค่ะ
สองร้อยเก้าบาทแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็นางวราพรสุพงษ์เนาะค่ะถวายปู่สองพันยิ้มหนึ่งร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยขาเหียนหนึ่งร้อยเนาะค่ะนี่ขาเหียน อันนี้ขายิ้ม
ครับแลกแลกกันเห็นพันหนึ่งครับ
นี่แหลกให้เพื่อนอีกพันหนึ่งขายิ้มก็มี
ขาหยิบ
ได้ยิน
บ่มีขาเหียน
จานจานบ่
อันนี้อาจารย์ไปอีก
อัน
เอาไปรวด
เลี่ยนประมาณนี้นะ
อันนี้จานนี่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
สามพันสามพันสองสาม
มันไม่คู่ก็สิได้เปลี่ยนท่าใหม่บัด
ครับ
เปลี่ยนท่านั่งใหม่ ค่ะอันนี้นางสาว นุชนาถเนาะค่ะ ดลฤทธีบ่ค่ะ ถวายปู่สามพันบาทแม่ครูสามร้อยยิ้มสามร้อยเด้อค่ะ
สาธุครับครับ อืมสาธุ
ยิ้มสามร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเทิงเขียนชื่อเมื่อวานก็หมดมื้อเนาะค่ะ
ครับ
เขียนชื่อเพราะว่ามีหลายผู้หลายคนเพิ่นร่วมมา
จริง
บ่ขาดสายนะคะพร้อมกับพวงมาลัย
คุณอ่อนในชา
เออของออนิชาเออเฮาจั่งอันนั้นก็ได้ปู่เลาสิเอิ้นเอาดอก
อืม
ค่ะ จั่งเขียนชื่ออีกทีหลังก็ได้เนาะ
ครับผม
เฝ้าต้นมะขาม
ค่ะ อ่าบัดนี้ก็ สินิมนต์ปู่เด้อค่ะ
จ้า